Once upon a time.
วันนี้เราจะมาร่วมกันแถลงข่าวนะฮะภาพยนตร์เรื่อง ไอฟาย Thank you Love you ครับและปรีชญาครับความรู้สึกที่ได้รับเล่นเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษ ตอนนั้นที่ติดต่อทีมงานติดต่อมาเนี่ยน้องไอซ์มั่นใจไหมว่าเอ้ยเราทำได้หรือไม่ได้ยังไง
ค่ะ ก็ตอนแรกก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะเอ่อ
ครับ
you know I was like
ดูจ้ะ
mm, have to speak English and
เฮีย
ผมขอถีบหลังทีได้ไหม
ค่ะ
ทีมหลังใครฮะ
เห็นแล้วหมั่นไส้
อ่ะเขาเป็นนางเอกนะฮะ
อ๋อลืมลืมลืม
เรื่องนี้ภาษาอังกฤษอ่ะเราได้อะไรบ้างหรือเปล่า
ครับ ได้ได้ได้จากที่ติวเตอร์สอนนี่แหละครับ
เออเช่นอ่ะสักนิดนึงสิ
ใช่ครับผม Hello man
Oh
What the surprise like this today man
yeah. What about you? I think so.
นอกจากจะได้ฮาแล้วผมว่ามันจะได้ความซึ้งได้ความรู้สึกแบบอบอุ่นโรแมนติกอะนะคือ ถ้าใครที่กำลังมีความรักหรือว่าแอบรักใครหรือว่าผิดหวังจากความรัก ผมว่าน่าจะอินกับหลาย ๆ หลาย ๆ ซีนหลาย ๆ moment ในหนังเรื่องนี้นะครับ
ครับผมก็
เสียงหล่อทำไม
ไปไปไปดูกันด้วยนะครับผม ไอฟาย thank you love you เรียก
วันที่
วันที่ สิบธันวาครับผม
The end.